สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับมดเขียวชมไพร Channel ครับผม วันนี้ เคสเร่งด่วนกรณีพิเศษครับพี่ติงครับ สวัสดีครับ วันนี้เราทำอะไรนะพี่อุ๊ด ทำอะไรนะ ทำไมมันดำอย่างนี้ล่ะพี่ ทำอะไรพี่
นั่งรถดูก็ทำรถไง
เอ๋ มาดูกันว่า คันไหนยังไง
ตัด
ตั้นต่อ
ไล่เบา
ไล่เบา เรียกว่าคันของพี่อู๊ดเนี่ยตั้งใจว่าจะไล่เบาว่า ไม่ใส่วินนะฮะตัดวินออกเลยต่อให้ ใช่ไหมครับ
อย่าไปต่อให้เขาเลย
<laughs> ลำพังที่มีอยู่ก็เป็นรองแย่แล้ว <laughs> วันนี้มีโปรเจกต์ครับทำรถไอ้เป๋ โหลดครับจ่ายเป๋โหลดใส่ยางแก้มเตี้ย ตัดกันให้เห็นจะๆไปเลยให้มันรู้กันไป เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเราตัดจริงนี่เป็นไง ถังดับเพลิงอยู่ไหนครับเตรียมนะฮะถ้าว่าเกิดว่าไฟไหม้นี่ทั้งคันนะ <laughs> พี่ติ่งลงมือแล้วครับ นี่รื้อข้างหน้าโล่งหมดแล้วนาวุฒตั้งใจว่าจะเอาลงกี่นิ้วครับ
เอาเท่าที่ได้ครับ น่าจะสัก2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วน่าจะได้
2 นิ้ว
เดี๋ยวดูก่อน
2 ถึง 3 นิ้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่เขียวถ่ายให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มทำเลยนี่ว่าข้างหน้านี่รื้อมาพี่อุ๊ดแกรื้อโล่งมาแล้วนะฮะแล้วก็ เอาเข้ามาวันนี้ก็จัดทรงหน้าก่อน จัดทรงที่อู่พี่ณนะฮะบายพี่ติง ติงลงมือแล้วครับกรีดแล้วครับ โอ้โห แน่นอนเว้ย ตัดกันให้เห็นจะๆไปเลย โอ้ยที่ไอ้ที่ตัดถาดวินออกนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่เขียวจะเอาถาดวิน
เห็นว่าพอดีจะ2 มอเตอร์ใช่ไหม
<laughs> สองมอเตอร์ใส่พอดี
ของมันเลยนะ
ของมันเลย นี่ฮะ
งานไม่ทำเราวันๆนะ
อยู่แต่ดู <laughs> เดี๋ยวมันต้องเจียแต่งอยู่แล้ว โอ้ลูกไฟ เป่าเหล็กแป๊บนะฮะ
อ๋อมันแป๊บน้ำเลยนะ ต้องไปซื้อเหล็กด้วยมันแพงด้วยอะตอนเนี้ย
ไม่ผมมีขายซื้อเหล็กกล่องมาเผื่อเลยนะ
เฮ้ยผมไม่ใช่เหล็กปลอมโอ้ผมไม่ปลอมได้ไง
เฮ้ยมึงดูกล่องหรือยัง
เอ้าพี่นะยังไม่เจอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไหนครับมดเขียวชมไพร
เฮ้ยมาดูการโหลดเตี้ย106ซะหน่อย กำลังไล่ด้านหน้ามันโล่งนะเพราะปกติเราของคันนี้เนี่ยเจ้าคันนี้เองนี่คือด้านหน้าจะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นอุปสรรคนิดนึงเวลาเจออุปสรรคหน้ามันจะชอบตำ เพราะว่ามันตัวอานแหนบมันเตี้ย เราเลย modify นะยกขึ้น เรียบร้อยแล้วครับ ย่นเข้าหากันแล้ว
โอ้ย ลดน้ำหนักได้ประมาณสัก2 โลนะ
ได้ โอ้ยเกิน เอาดิลองช้างได้เฉพาะไอ้แป๊บนั้นรอไปเท่าไรแล้วนั่นนะ และธาตุวินนั้นอีกและตัววินที่พี่ยกออกอีก โอ้ยมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะเนี่ยนี่จะเอาลงเดี๋ยวมาดูว่าจัดทรงแล้วหล่อแค่ไหน เดี๋ยวพาดูภาพรวม ของเจ้าคันนี้ตอนนี้ด้านหน้ารื้อออกหมดแล้วทุกคน ดูมุมปะทะว่าเป็นไงนี่เห็นไหมถาด winch จะยื่นอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวเนี้ย เราจะตัดตัวเนี้ยออกเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้มันเป็นภาระเวลา ชน barrier ชนดินมันจะได้ไม่หิ้วดิน พามาดูภาพรวมเลย แต่ด้านหลังก็จะเอาลงด้วยนะฮะ ก็แผนว่าจะมี winch ใต้ท้องหนึ่งตัว winch ตูดหนึ่งตัวแค่นั้นนะด้านหน้าจะไม่ใส่แล้ว ไล่เบาพี่เขียวว่าน้ำหนักหายไปประมาณสักเป็น100 โลแล้วครับทุกคน รวมตัว winch อะไรด้วยแล้วนะกันชนแล้วพร้อม ลูกไฟกระจุยกระจายมาก จริงไม่มีหน้ากากกันน้อง ขยับห่างๆหน่อยดีกว่า คันนี้ตั้งใจทำหลายอย่างนะฮะของพี่วุฒิเอง จะโหลดลง ทำช่วงล่างอะไรใหม่ด้วยเปลี่ยนโช้ค เดี๋ยวมาดูว่าได้ใส่โช้คอะไรยังไง นะฮะ ได้แล้วครับเจ้าของรถมาดูแล้ว เห็นหรือไม่ว่ามันลงไหม
ลง
พอยัง
เฮ้ยไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่จริงมันเตี้ยเกิน <laughs> โอเคไหม
นี่ไงผมไหนกับตาวิน ใช่ไหม
นั่นน่ะเลือด
นี่
มันวัดอย่างนั้นมันจะลงอะไร
มันเลยเล่นอย่างตามด้วยเดี๋ยวปล่อยแล้วมันไปตามกันล่าง
ขึ้นมากระโดดสองทีดิ
กับสี่กับปืน
เดี๋ยวเผาเพิ่ตรงมันแล้วนุ ไม่อยากต้องใส่แปดทิศแล้ว
เป๊ะเลย ต้องที่แล้ว
เอาเลย เอานี่ยังไม่ได้เอาลงที่อะไรกันนะ ลงแล้วดูทัดวินดิ อยู่แค่นี้เลยวะ เกือบเถาหัวเข้าเลยวะ
มันบอกว่าเจ้าแน่พอแบบ
มาดูดิ
ไปที่ไปล่างเลย
นี่มันเลือกแค่นี้แล้วนี่ข้างหน้า
เนื้อต้องคำต้องใช้ปั๊มคำ โอ้ยไอ้นู้นเนาะ หัวติดเนื้อแน่1,200แน่
ไม่ถือติดดอกก็ดอกไว้
ไปทำมือลิงแทน อูลังอูตังไม่ต้องทำแล้ว
ไม่แต่ว่าไอ้นี่มีหลอกพุ่ม มันมีร่องนั่นก็คือเอาแนบล่างมาใส่ก่อนแนบเดี๋ยวดูดีใจ
อ๋อไอ้โน้นตัดนู้นลงได้
ใช่
เนี่ย
จะตอนนี้เราต้องแนบล่างมาก่อนแล้วถึงพอแนบล่างมาใส่ถึงไอ้ตัวนี้ว่าเราเกี่ยวแนบไอ้ชักออกมาอย่างเดียวพอใส่แนบล่างอะไรก็รู้
เมื่อความเห็นเริ่มไม่ตรงกัน
ถ้าเมื่อวานนั้นมันต้องเอาออกเลยแนบดูอะไรแบบเนี้ย
ได้ไหมหมอกเตี้ยได้ไหม
ไอ้นี่มันต้อง
ดูดิหัวทิ่มไปดูรถดูดิ มองข้างดิ หัวทิ่มมาลงมา4 นิ้วแล้วเนี่ย ลองขึ้นรถดิอ่ะดูบันไดข้างพีดิอ่ะ บันไดข้างนะทีเล็กนะ
ลอกตา
ทีต้องแหกข้าขึ้นนะอ่ะลองดูดิอ่ะ นี่มันจะเถาหัวเข้าเลยวะ
บางน้ำลงมาได้ เฮ้ยล้างลงนะ
ได้พอล่างลงเดี๋ยวมันจะล็อกมันจะบอกเราเอง
ใช่ไหมมองไม่ออกใช่ไหมอ๋อ
ตอนนี้มันยังล็อกตาอยู่เลย แต่ว่าผมเนี่ยต้องการไปตาผมตั้งใจว่าได้อยู่บนตาวินน่ะ ตามผมแบบนั่งได้อยู่บนตาวินน่ะผมลงตามเลยนะตาวินน่ะตอนนี้มันปลดว่าเข้ามาอีกเดียว
นี่มันจีตาหัวเข้าแล้วดูดิ
แต่วันนั้นดีบอยนี่เนี่ย
ไม่แต่หลายนี่ยังสามไปเลย
อ๋อมันน้องพอ มาดูจ้าโชคนะอะไรมันไม่เท่าว่าท้องครั้งไง
ไม่เช้ารถไม่เช้าตั้งแต่รถ
เฮ้ยเราเท้าทีมเยี่ยง ถ้าโชคกันลงมาเยอะเลย ประมาณ2 ปี 3 ปีเนี่ย ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราตัดแนบออกกันไปจ้าเยี่ยวเนี่ยว่าตัดตัวมันออกกันแนบแบบน้ำหนักเนี่ยจากออกแต่แนบเนี่ยมันจะหนีว่าเติมยางเนี่ย
นี่เอาตัวนี้ออก เอาเลือดแต่ไว้เลือดแต่แอดไว้อย่างเดียว
แต่ว่าโชคก็มันต้องนึกสักนิดพอตัวนี้ออกเพื่อคนนี้มันเล่น มันได้นึกอ่ะ
ตอนแนบตั้งมาก่อน ต้องเอาเนี่ยต้องเอาลงตอนนี้เลย
แล้วแนบลังซื้อของอะไรซื้อชิ้นเดียวไปนะซื้อมาด้วยโอ้นี่ก็ตบ
เอา
เป็นตากล้องเหรอเป็นตากล้องให้วันนี้
อะไร
เอาละขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ มึง อะไรก็วู่วามจะจบกูอย่างเดียว
อะไรก็กูแม่จะแบ็คแฮนด์อย่างเดียวเลยวะ น่ะตรงเป๊ะเลย สวยเลยเนี่ย
นี่เผามันตรงอยู่แล้ว
รู้แต่ผมว่าลงเยอะอยู่ จะได้มันต้องงอกว่านี้8 ทิศอะ
มันไปงอแปดทิศตัวบนนู้นไง แล้วมันก็ไม่บอกตกลงมึงให้กูไปซื้อใช่ไหมแหนบเนี่ย
เราได้แนบแล้วก็ได้
ฮะ
ตกลงคุณให้ผมไปซื้อใช่ไหมครับ
ไอ้แนบเสือแนบเลยตัวบอลตัวเดียวแล้วนะ
แต่ก็
ถ้าไม่วีคอร์สกับรีโว
เออ
แผ่นเดียวไปนะแผ่นบอลแล้ว
ไม่น่าทิปอ่ะ
โอ้ยาก
โอ้ยดึงดูก้อนหน้าแต่ละเม็ดตัวมันตอนนี้หู้ทั้งหู้มันอะไร หู้ทั้งหู้ตอนนอนแล้วเนี่ย
แล้วแนบนี้สื่อมาจะไม่ได้ใช่ไหม
ดีแม็กเลยจ่าย
ใช่เลยเราใช้ผู้บนนะตัวนี้ตัวรองล้างนะ
ไปเรา
เราแบ่งหน้าหม้อเลยรู้ อาอยู่นู่นเลย
นี่น้องอยู่ไหน อันนี้แล้วก็เหมือนกัน ทำไมอ่ะ นี่ทำไมอ่ะแนบอ่ะ
นี่ไม่ดี
อันนี้เป็นดี แต่เตอร์
ไทเกอร์มันกี่ไม่กี่ปีนู่นเลย
ของเดียวกันแล้ว
เดี๋ยวดูดิ โอ้โหตากล้องแม่งพอเป็นตากล้องโหตามติดชีวิตเขียว
มันมีใจด้วยนะ
โอ้ แล้วแนบมันมีความยาวอะไร
เราต้องดูอย่างติ่งความไม่ได้อะเนี่ยอยู่เนี่ยมันทำมา
ไปเลยพี่ว่าได้ เล็บจ้องใหญ่
ปกติเป็นคนถ่าย
ไม่ต้องถ่ายโอ้โหเล็บใหญ่เลย เอาแล้วพี่เอาแหนบไว้ไหนอ๋อนู่น
นั่นไงสองตับ
มันบางเลยซึ่งมันต้อง
โอ้ยจริงของดีแม็กใช่ไหม เออดีน้องดีจริงๆขายดีแม็ก ไม่ขายดีแม็กมันจะมันได้ไล่ย่างน้องทางนิ้มทางให้ตัวดี ครับ
ยังมึงยังไม่ไปเข้าไปรับที่มันอีก
ยังอะไร เอาไปช่วยอีก เฮ้ยแนบดีแม็กอะดีจริงเนี้ยจริงๆ
เฮ้ยดีแม็กอะไรตีเทียบเลยเพราะมันบิ๊กเอ็มเนี่ย
ดีแม็กคู่ฐานเนี้ย
กับจังหวัดเดือเบอร์ 12อ่ะ
คู่เนี้ยอีซุ เนี่ยคู่เนี้ยอีซุพี่นิ่มเนี่ยดีดี
นะ
ใช่นี้แหละจริงเชื่อพี่
ดีไหม
ครับ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า
ดีแม็ก ดีแม็กเนี่ยภาษาอังกฤษถ้าภาษาไทยอ่านว่าดีมาก
ดีสุดเลยนะ
ใช่
แบบรีบเอง
ได้มันยังไม่นอนที่อ่ะ
วันนี้นอนทุกวันนี้ด้วยไม่ได้นอน
ได้ได้ได้
ไม่ต้องคิด
ได้ จริง ลองเดี๋ยวผมปล่อยลงมาลงเลยแหละ แน่ตัวโน้นจะทอดออกมันก็โค้งทางนี้มันก็ไม่ถึงแม่จี เอาลองวัดขานอนดิ วัด ตาลับเอ็นนอนไปอะ ยาวตามแนบอะ หวานโน้นนะพูดอะไร พออันนี้มันเป็นสปริงกว่านั้นเดี๋ยวมันนอนลง
จีโน่ จีโน่ออกไป
โอ้ย อ้าวลองดึงดินั่นน่ะไปทั้งกี่เส้นเลยนะ นั่นน่ะเกิดกี่เลยวะ เดี๋ยวพอน้ำหนักลดลง
จีโน่
นะ
ยุ่งจริงๆ
เอาผิวมาขึ้นมาฆ่าเขาดิ ได้ไหมตึง เม็ดอีนี่แหละนี่แหละ
ตอนนี้กันนะ
นี่แหละขึ้นเลยเสือผี
อย่างเนี้ย
น็อตสี่ตัวสะดือลงไปเลยไม่เป็นไรมันไม่ดีหรอก ล็อกซาเล็ก เดี๋ยวพอจับส่งได้เสร็จปั๊บเห็นไหมเดี๋ยวเราตัดเพจตัวนี้ไง จริง
มาแต่
เราตัดเพจตัวนี้ถึงกับเจาะอู้นี่ไง
ได้ว่า
บูทรูวันนี้ล่ะ
บอกพูดนี่แหละพูดลูกหน้าเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นจากแน่ ซึ่งมันอยู่ได้ ต่อวันนี้แม่ก็เป็นพวกไหนว่าเป็นกลางแน่ปัจจัยสาระก็จะเลยก็เลย
อ๋อนี่แหละบูทนี่แหละใส่ไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
น็อตลอยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ตอนนี้ลูกมันเป็นแบบนี้
อ๋อ
ลูกเป็นสาระข้อหน้า
จีโน่ยุ่งจริงๆ
นะเอาผิวมาขึ้นมาฆ่าเขาดิ ได้ไหมตึง เม็ดอีนี่แหละนี่แหละนี่แหละขึ้นเลยเสือผี
ตอนนี้กันนะ
อย่างเนี้ย
น็อตสี่ตัวสะดือลงไปเลยไม่เป็นไรมันไม่ดีหรอก ล็อกซาเล็ก เดี๋ยวพอจับส่งได้เสร็จปั๊บเห็นไหมเดี๋ยวเราตัดเพจตัวนี้ไง จริงเราตัดเพจตัวนี้ถึงกับเจาะอู้นี่ไง
มาแต่บอกพูดนี่แหละพูดลูกหน้าเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นจากแน่
บูทรูวันนี้ล่ะ
ซึ่งมันอยู่ได้ ต่อวันนี้แม่ก็เป็นพวกไหนว่าเป็นกลางแน่ปัจจัยสาระก็จะเลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ลูกมันเป็นแบบนี้ลูกเป็นสาระข้อหน้า
อ๋อนี่แหละบูทนี่แหละใส่ไปเลยน็อตลอยไม่ได้แล้วอ๋อ เรื่องหมาเคยเห็นไหม ทำรอยได้ผมจะมาจำดิเป็นคนกรุงเทพ เลิกที่ นะ ทำเจ้าบ้านเรานี่แหละ น็อตลอยธรรมดาเลยนี่ นี่แหละไอ้นอรูมันข้างหน้าจริง
นั่นแหละ
เป็นน็อตลอยไปเลยอ่ะ
เราต้องอุดรูอะไรที่เสือ อุดรูเนี่ยอุดรู มันก็
เอาอะไรเอาแค่ได้แล้ว แล้วคนนะ
แบบไหน
เป็นบ่อยหูมันนะ
โอ้โหดูตากล้องดิโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวจะซื้อโกโปรให้ตัวนึงมา
อะไรเนี่ย
เอา เขาวันนี้เขาให้ถ่าย
วันนี้กูรับหน้าที่เป็นตากล้องมึงจะชวนกูคุย
อย่า มึงคิดกันไปเองกูไม่คิด วันนี้กูไม่คิดอะไร
กูจะเป็นตากล้อง
กูเป็นตากล้อง
นี่แหละเป็นรูอะเต็งเป็นรูละลอยน็อตเลย
นั่นแหละเราต้องปิดรูแต่ว่าอีรอยนอดละไอ้พูดนั่นแหละ
ไม่ใช่แล้วไปหัวมันเสียงตายแล้ว
ไม่เราเอาตัวนี้แหละเก็บน้องแต่ว่าเราเอาเล็กอะเล็กเศษเล็กเราอะเล็กเพศอะ มาตัดนี่เลยนี่ มาตัดถึงแปะนี่เลยนี่ถึงรอยน็อต รูนั้นไว้พนันแหละ
ไม่ถ้าไปซื้อแนบไหม
ไม่แต่ตั้งแต่ต่อไปพี่ก็ไปเวลาว่าพูดเปิดมันแตกเนี่ยก็คือว่าเราต้องตอดแน่มันกี่กันต้อง
ดูตากล้องดิ โอ้โหมุมช้อน มุมช้อนมุมเงยมุมตะแคงเก็บทุกรายละเอียดแม้กระทั่งจุดไฟแช็กใบจาก
ไปเรามากเลยว่าตากล้อง
ไม่แต่ตั้งแต่ปีเราคือแต่อู้เข้ามาเราแต่อู้ที่เราแนบให้มาเรียงอ่ะ
แนบนั้นเลย
แนบจุดนี้มาเรียงอ่ะ
กับแพทย์ไม่เท้ากันแล้วใช่
ไม่เท้าตัวนี้
พี่ว่าต้องซื้อทางชุดไม่ทางชุดกันนะ
ตับอะไรอ่ะ
โอ้2,500 5,000นู่นเนาะ เอาละครับ แนบลงความเห็นตรงกันแล้วว่าน่าจะใช้ไม่ได้
ยกตับแล้วเป็นตัว เอาเป็นตัวเลย
ตัวไม่ได้เลย
ฮะ
เอาตัวมาได้ไม่ได้เรียงแผ่นไม่ได้แผ่นมันไม่เท่ากัน
ไม่ใช่เอาเป็นตับเลย
เอาทั้งตับเลยพี่ทั้งชุดเลยอะ
ไม่ตี
ตอนนี้ข้างหน้าเตี้ยได้ระดับที่พอใจแล้วครับเดี๋ยวจะมีปรับนิดหน่อยแต่ว่าจะต้องเอาข้างหลังลงก่อนครับผมแล้วก็นี่แหละครับเป็นการอัปเดตเจ้าเป๋นะฮะสำหรับ ชุด โหลดตัวด้านหน้านะฮะบายพี่ติ่ง ตอนนี้ก็เรียบร้อยชุดข้างหน้านะฮะเดี๋ยวรอ ขยับข้างหลังแล้วมาดูว่าภาพรวมเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรครับผมสวัสดีครับ หน้ากำลังดีเลยสวยพอดีผมว่า โอ้หลังโยงมาก